สวัสดีครับ
ฮัลโหล
พ่อละไมหรือเปล่า
ครับ
พ่อละไมผมชื่อเต้ยนะครับ เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
ใครนะพันภาคยากกันใครนะ
<laughs> มีลูกสาวเขาจะตามหาพ่อครับ เขาบอกว่าลูกสาว เอ้ยลูกพ่อเขาเนี่ยชื่อสมานแป้นสุวรรณ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับผม เต้ยเต้ยได้ข้อมูลมาหนึ่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ที่นี่หนึ่งคน
ครับ
เป็นน้องชายของพ่อละไมนะครับผม ก็เลยลองมาสอบถามดู แม่เขาเนี่ยชื่อเล่นชื่อแม่แดงอะครับ เขาเคยมีเมียชื่อแดงมาก่อนไหม
ไม่เคยผมไม่รู้จักเลยชื่อแดงเนี่ย
เมียนะ แล้วแล้วพ่อพ่อเขาเนี่ยพ่อสมานเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่ออะไรครับผม เคยชื่อ
พ่อสมานอะตายไปหลายปีแล้วครับ
เหรอครับ แกชื่อแป๊ะไหมชื่อเล่นแกอะ
ไม่ไม่มีชื่อเล่นเลยมีชื่อนี้เลยชื่อม่านเลย
อ๋อ ก็ชื่อหมานเลยอืม โอเคโอเคครับพ่อ ก็ตอนนี้เต้ยเจอประมาณสี่คนน่ะในประเทศไทยที่ชื่อสมานแป้นสุวรรณอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้แต่เต้ยลองมาสอบถามดูนะครับผม
ครับครับเพราะว่าสมานนี่ตายไป ได้ยี่สิบปีแล้วมั้งสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ครับ